ต้มเอา ก็ซื้อของตุนคนเท่าไหร่ 4ค่ะสูตรดัดแปลงนะคะมีคนอ เราก็ใส่เครื่องมาม่าลงไปเครื่องมาม่าอะไรก็ได้อร่อยอยู่แล้ว ทำแค่นี้พอนะคะหมูกับลูกชิ้น จะเรียกว่าต้มเส้นแกงร้อนนะบิลลี่จำไว้ใส่กระหล่ำลงไปนะคะ วันนี้ผักเหลือน้อยบิลลี่ว่าจะไปห้างบอกอย่าเพิ่งไปเคลียร์ของช่องฟิตให้หมดก่อนผักกาดเราแช่ช่องฟิตเนี่ยมันก็เหี่ยวอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาต้มแกงจืดได้ก็ถนอมผัก นี่ถ้าประหยัดนะเรามีวุ้นเส้นก็พอแล้วกินกับข้าวราดข้าวใส่หมูใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่ผักกาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เกากี้นะคะโกจี้เราก็จะโรยในอาหารแบบซุปทุกครั้งเวลาเราจะกิน บีบมะนาวนะคะเราจะทำแบบต้มยำนะคะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ มากินกันนะคะ แซ่บถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่อีกนะของบิลลี่ไม่ค่อยกินน้ำแกงอ่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะโชคดีเฮงๆทุกคน